โอเคครับ สวัสดีครับ KruThan Farm by KruThan ประธรรมนะครับ วันนี้พามาอัปเดตนะครับ มาอัปเดตคอกแพะเนาะ ตอนนี้ตีพื้นโซนนี้ โซนทางเดินเสร็จแล้วนะครับ กว้างไว้ทางเดินนะ <laughs> แล้วก็นี่ใช้ ตีไม้ระแนงนะครับ เป็นคอกกันสวยงามเลย นะครับ เพื่อน้องแพะนะครับ <laughs> เพื่อเด็กๆของเรานะลูกๆของเราเนาะ นะครับ เดี๋ยวก็มาจัดการนะครับ เราไปดูข้อของคนนั้นคนนี้เนาะแล้วก็ดูตาม Facebook นะครับ ของฟาร์มที่เขาทำเป็นฟาร์มมาตรฐานนะครับ เราก็ เอามาปรับใช้ เดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ ก็คือเสร็จไปส่วนหนึ่ง เดี๋ยวก็เหลือพื้นฝั่งนี้ครับ เหลือพื้นนี้นะครับ ก็จะตีไม้ออกเนาะแล้วก็โละนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงเนาะถ้าเดี๋ยวให้ช่างเขาทำโซนนี้เสร็จนะครับ เพราะว่ามันอยู่ ในส่วนของช่างที่ต้องรับผิดชอบเนาะ แล้วก็แต่โซนนี้ดูนะครับ แต่ตามที่ดูแล้วมันยังเป็น เขายังเป็นพื้นไม้พาเลทนะครับ ทีนี้เรามองแต่มันเป็นพื้นแบบต่ำสูง ฝั่งที่คุณครูยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะสูงกว่า นะครับ ฝั่งนี้จะสูงกว่าประมาณสัก2 เซนนะครับ ไม้ฝั่งนี้จะดูเตี้ยกว่านะ แต่ทีนี้ดูสภาพไม้เขายังดีอยู่ก็เลยยังไม่นะครับ ก็เลยยังไม่ให้เขารื้อนะ ก็ยังจะเก็บไว้อยู่นะครับ ยังจะเก็บไว้อยู่อันนี้คุณ2นะครับ ให้ดูนะครับ ก็หลังจากเสร็จตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นล็อกนะครับ เป็นล็อกอันนี้จะเป็นล็อกอาจจะแบ่งในเครื่องนี้นะครับ เป็นของตัวผู้หรือข้อขุนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะเป็นแบ่งเป็นช่องๆของแบ่งเป็นตัวเมียอยู่คอกละ2ตัว2ตัว โซนนี้ก็อาจจะแบ่งเป็น ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นเหมือนแบบคอกแยกเลย ตัวไหนที่ท้องโตแล้วก็แยกมาอยู่ช่องนี้นะครับ ให้เป็นคอกคลอดนะครับ1 2 3 4ได้4ช่อง นะครับ แล้วก็ฝั่งรวมฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างจะรื้อตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะไล่แพะขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวจะไล่ขึ้นมาแล้วก็แยกนะครับ อาจจะแยกเด็กๆนะครับ แยกที่เขาไม่ค่อยถูกกัน นะครับ ให้อยู่คอกนี้ อันนี้เป็นชั่วคราวเนาะอันนี้คอกชั่วคราว ก็จะแบ่งให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแม่นี้ก็อยู่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณครูให้อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะ นึกว่า กับสัตว์แล้วนะครับนี่คือกับสัตว์นะครับไม่ติดนะติดไปประมาณ3แม่นะครับกับสัตว์2นะครับเดี๋ยวแต่เราโชคดีหน่อยว่าเรามีคุณพ่อพันธุ์อยู่นะครับก็เลยผสมเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าตอนเสร็จจะเป็นยังไงเนาะ มาจัดการแล้วพอหลังจากช่างทำเสร็จเราก็คงมา คุณครูกับคุณพ่อก็คงมาต้องมาทำค่อยๆทำทีละคอกทีละคอกทีละคอกแล้วก็จับแพะเข้าไป ให้อยู่ในโซนทีละตัวทีละตัวนะครับให้แล้วเสร็จเนาะก็คงจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่ง ก็ถึงจะเสร็จนะครับแต่โซนนี้คือ หลังจากที่เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านดูสวยงามเห็นไหมฮะ เราก็หวังว่าทำเสร็จแล้วคงจะ บริหารจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับตรงไม้ตัวนี้คือเขา ยุบตัวเนาะเลยใช้ไม้ ตัวนี้ค้ำกลางเลยนะครับเพื่อยึดความแข็งแรงนะ ดูสิ เนี่ย นี่ครับไม่โยกเลยดีมากๆเลยขอบคุณช่างนะครับส่วนล็อกนี้นะครับเป็นทางเดินเห็นไหมฮะยังไม่เสร็จนะแต่ว่าหลังคาเรามุงไปถึงนู่นโอกาสดีนะครับถ้าเกิด แพะตลาดแพะถือว่าโอเคแล้วนะเราอาจจะมีการปูพื้นตรงนี้นะครับเพิ่มมากขึ้นเพิ่มอีกทีนึงส่วนคอกนี้ก็อาจจะเป็นการ มาบริหารจัดการอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ โอเคเห็นไหมฮะ ไม้นะครับใช้เป็นมันมีหลายไม้นะมีไม้ทั้งไม้สะเดาไม้ ต้นอะไรบ้างล่ะคุณครูจำไม่ได้ครับส่วนใหญ่จะเป็นไม้สะเดาเนาะ นะครับให้เขาเลื่อยเป็นแบบนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแยกแพะคุณครูจะไล่จากคอกนู้นขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ โอเคครับ แยกแล้วนะครับ เด็กๆ4 เดือนนะครับกับสัตว์แล้วเนี่ยเป็นสัตว์แล้วนะครับพี่น้องเนาะ คุณครูก็ ปล่อยให้เข้าหากันเลยเมื่อคืนนี้ สงสัยจะโดน ผสมไปแล้ว นะครับ ท้องก่อนวัยอันควรไปแล้วคุณหนูหินนะ ครับ เดี๋ยวจะแยกนะครับเพราะว่าเขาใกล้คลอดแล้วนะเนี่ยเดือนหน้านี่ก็คลอดแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้นะเด็กๆรบกวนเขานะครับเดี๋ยวรอสักอีก 2-3 วันก็คงจะเสร็จคอกแพะนะครับ อันนี้สาว4 เดือนนี่ครับเนี่ย อันนั้นก็4 เดือนคุณหนูหินนะเป็นสัตว์นะคุณสองจัดการแล้วมั้ง นะครับ คือมันไม่เหมาะนะครับถ้าเกิด เดี๋ยวเขาจะแคระแกรนนะครับเดี๋ยวเขาจะแคระแกรนเราไม่อยากให้เขาผสมเร็วนะครับ แต่นี่พอผสมไปแล้ว เห็นน้ำขาวๆออกจาก อวัยวะเพศของเขาอวัยวะของเขาเนาะ ส่วนแม่นี่ก็แม่ของเขาก็กลับสัตว์อีกรอบนะครับ คืออาจจะด้วยความเครียดเนาะ เพราะว่าเปลี่ยนคอกบ่อยเพราะว่าตัวนี้กำลังทำคอกนะครับนะฮะ ก็เลยทำให้เด็กๆกลับสัตว์นะครับสาวๆแม่ๆกลับสัตว์กันนะครับ นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับรอให้ความพร้อมกันทำคอกเล็กๆไว้นะฮะนี่เห็นไหมกลับสัตว์อันนี้จิ้มแดงๆแกว่งหางดิกๆนะครับก็เป็นเนี่ยเป็นเครื่องการันตีว่าเขากลับสัตว์นะครับ เราไม่อยากให้ผสมเร็วนะครับเด็กๆนะครับ ถ้าเกิดเป็นลูกผสมทั่วไปเนาะมันก็อยู่ช่วงนี้แหละครับคือวัยเจริญพันธุ์ของเขาก็คือ3 ถึง 6 เดือนเนี่ยก็คือสามารถกลับสัตว์เป็นสัตว์ได้แล้วนะเห็นไหมฮะ อวัยวะแดงๆนะครับตัวนั้นนะ คุณครูไม่อยากให้เขา มีลูกเร็วนะครับเพราะเขายังเล็กอยู่เลย เนี่ยถ้ามีลูกเร็วหนึ่ง พวกแคลเซียมก็ต้องเอาไปเลี้ยงลูกนะครับ จะไม่ได้เอามาสร้างโครงกระดูกสร้างกระดูกนะครับ สร้างโครงสร้างของตัวเองทำให้ตัวเล็กแกรนนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ลูกก็จะได้แค่หนึ่งตัวตัวเดียวอะไรเงี้ยครับไม่สามารถ คือน้อยที่จะให้ลูกแฝดนะครับ ถ้าตัวโตกว่านี้นะก็มีโอกาสได้แฝดแต่นี่แค่4 เดือนเองนะครับ แต่โดนไปแล้ว คุณครูเมื่อเช้าเจออีก เจอทันนะครับ ไม่รู้เลยไม่รู้นะครับแต่ว่าไม่ชัวร์นะว่าผสมเนาะแต่เขาโดดไปหาตัวผู้ นะครับ นี่ก็อยากจะให้เขาแยกออกทำคอกแยกตัวเมีย แยกไว้เลยนะครับเราหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาสมบูรณ์พันธุ์เนาะเขาจะให้เราตัวโตแพะเราจะตัวโตนะครับโครงสร้างใหญ่นะครับจะไม่แคระแกรนนะครับ แล้วก็ลูกเรา เด็กๆเราจะได้แฝดเลยนะครับฝาแฝดมีโอกาสเกิดติดแฝดเนี่ยมากกว่าตัวเดียวนะครับ แต่ก็ถ้าเป็น ผสมไปแล้วก็ต้องตามนั้นนะครับ ตามนั้นเนาะนี่คือการคุณครูพามาดูฟาร์มนะครับกำลังทำกำลังก่อสร้างกัน <laughs> นี่คือส่วนที่ทำใหม่นะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ กว้างตอนนี้เฉพาะข้อกว้างนะครับน่าจะกว้างประมาณสัก6 เมตร4 เมตรกว้าง4 เมตรนะครับ คุณคิดว่า อัน50ก็เกือบประมาณ30 เมตรนะครับ ความยาวประมาณ30 เมตรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นคอกที่ใหญ่นะครับนี่ยังไม่เต็มพื้นที่นะครับ เนี่ยถ้าเต็มพื้นที่ ตรงนี้จะต้องก่อขึ้นเห็นไหมฮะเนี่ย หลังคาเรายื่นไปฝั่งนี้เห็นไหม นะครับเราก็สามารถ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับแล้วก็ค้ำตรง เนี่ยค้ำตรงนี้ได้นะครับเนี่ยค้ำเนี่ย ได้อีกประมาณอีกล็อกหนึ่ง นะครับเนี่ยอีกล็อกหนึ่งเลยตรงทางเดินนะครับ ตรงทางเดินนะครับ แต่ตอนนี้เราทำเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูเด็กๆเขาขยายฝูงมากขึ้นเราค่อยเพิ่มนะครับแต่คุณครูคิดว่าก็จะอยู่เท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็น โรงแพะนะครับเลือดสูงมากขึ้นนะครับ ก็ดูไว้หนึ่งตัวเนาะ จะมาทำเป็นแม่พันธุ์นะครับให้กับคุณเจ้าสองนะครับให้เจ้าสองผสมพันธุ์เนาะ ตอนนี้ถึงคราวพักผ่อนแล้วแหละผอมเลย เนี่ย ผอมนะครับช่วงนี้ ผสมพันธุ์ตัวนี้ก็เอามาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย นะครับ เป็นแค่ลูกผสมนะครับลูกผสมเลือดสูงนะคุณสองเนาะ แต่ไม่รู้เลือดเท่าไหร่เราไม่มีอะไรมาการันตีให้นะครับก็ฝากคอกแพะเล็กๆนะครับ คอกKruThan Farm นะครับบายครูธันประธรรมนะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับแล้วก็คอยติดตามนะครับ มาให้กำลังใจครูธันได้นะครับกดฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับมาเรียนรู้เรื่องแพะด้วยกันนะครับแล้วก็มาชมการเลี้ยงแพะแบบ เป็นเงินออมนะครับแบบผสมผสานเลี้ยงคู่ควบคู่กับหมูด้วยนะครับเดี๋ยวเดือนธันวาเราจะมีคลอด2แม่นะครับ ก็คือแม่นี้นี่กำลังเกาอยู่เนี่ย นะครับท้องโตแล้วนะครับ แล้วก็อีกแม่หนึ่งก็คือแม่แก่นะครับ โอเคครับผมครับลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวให้มาดูแม่แก่กัน เนี่ยครับเนี่ยนี่ คุณครูก็เกี่ยวหญ้าใส่ตะกร้อไปให้กินนะครับกับหญ้าแห้งเนาะ โอเคครับผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ